วันนี้เรามางานอะไรครับ
งานแต่งเข็มรอบสองขอบคุณมากครับ
ดีครับเจ้าบ่าว เป็นไงบ้างครับวันนี้ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เมื่อวานมาโทรหาอะไรอะ
มาโทรหาแล้ว
บอกว่าอะไรบ้าง
มาบอกว่าอยากมามาก มาไม่ได้
สรุปงานเริ่มกี่โมงนะ เพื่อนเกื้อผมตื่น8 โมง
จริงปะเนี่ย
บอกว่าถ้าเกิดไม่ตื่น8 โมงแล้วสมองจะไม่ทำงาน
ไม่ได้
นี่คือ คลิปปะ
โอ้โหทำอะไรมาครับเนี่ย
เตะฟุตบอลครับ
อ๋อเรียกว่าเตะคนครับ
ตอนนี้อยากเตะคนครับ
เตะเทียครับ
เตะทุกคน
Okay. ไม่เอาลูกมาด้วยครับ
ไม่ไหว
ใครไม่ไหว ลูกมึงไม่ไหวหรือมึงไม่ไหว เฮ้ยเห็นกูด้วยอ่ะ นะ
เขาไปจ่อเขาเลย
บังหน้ากล้อง อย่านะอย่ารอเล่น
แล้วก็ไปถ่ายข้างใน
โอเคประมาณนั้นมา หนึ่งสองสาม อ่ะมองที่บ่าวสาวทำหน้าอิจฉาหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวยืนกระจายกันนิดนึง ยืนกระจายกันนิดนึง
ไปตั้งแถวที่แสง
ถ่ายเก่งเลย
ถ่ายไปเก็บไว้ดูครับ ดูคนเดียวด้วย
สอดตองมั่นก็วันนี้นะฮะวันนี้น้องเต๋าได้นำมาครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ เริ่มจากพานแหวนมั่นคุณพ่อเปิด พานแหวนมั่นออกแล้วก็ตรวจดูนะครับ
หยิบไม้กูสักปึกเลยนะ
หยิบอะไรฮะ
ตัง
แอบถ่ายใครอะแอบถ่าย
ใครปะ นิวนอมนิวนอม เขียนกูนิวนอม เอฟเฟกต์ไม่ได้นะ เอฟเฟกต์ไม่ได้ เพื่อนภูมิเราอะ
เห็นไหมครับพรมสีแดงที่วัดชมครับน้องเต๋าได้ควงน้องกิ๊งเข้าสู่พิธีหมายมั่นทุกท่านได้กรุณาปรบมือเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้บ่าวสาว ไม้ มาวางไว้ก่อนดอกไม้วางไว้ที่โต๊ะส่งให้เจ้าบ่าวให้เจ้าบ่าววางที่โต๊ะ แม่เป็นผู้แทนจาก รับสักการะจากคุณบัตรนะครับตลอดถึงของฟ้าดินที่ส่งลูกทั้งสองมาเกิดจนเติบใหญ่เข้าสู่พิธีสมรสในวันนี้ครับแล้วก็ไหว้ ไปแนะนำตัวไปแล้ว
เมื่อไหร่จอม แต่งเมื่อไหร่
ให้ญาติเป็นโรงทานเลยนะครับ
เมื่อไหร่ มาจากอังกฤษก่อนฮะ
เค
ไป
เก็บตังค์ก่อนฮะ
ไปอังกฤษกี่ปีครับเนี่ย
ปีครึ่ง
คนนู้นแล้วกลับมาแล้ว
ครับ
นี่บอกเขาไว้บนแล้วไว้
ต่อไปจะ
วิ่งไม่โดน100 รอบภายใน 30วัน
โปรยดอกไม้
เค
บน ต่อมาก
300 โลมึงทันไหมเดือนนึง
วาง
วิ่ง300 โลอะแก้บน
อ๋อ แก้บนเหรอไม่หนาวเหรอ
ในโอกาสที่ลูกจะก้าวไปสู่
ก็แก้ร่าง
เออ
เรือนเป็นปิติใหญ่หลวงให้คุณพ่อคุณแม่
อะไรครับแก้ล่างมันจะวิววิวนิดนึงอะไรกันครับนี่
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
คนละ
ของปี
เป็นสินสอด
ปี65เหรอ
ทั้งหมดนั่นแหละ
เออเก็บตังค์อยู่
เออ
เป็น
โอเค
เพื่ออวยพรให้
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่
มีพรใจ
ไปแล้วครับไปแล้ว
เมื่อไหร่มีคน
นะครับ
มีลูกอะนะ
สิ่งเหล่านี้การ เพราะงั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
อันนี้คือการโปรยดอกไม้ครับ
พรจากพ่อแม่เป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
เออกูไม่ถ่ายดีไหมวะ
เอองานเพื่อนถ่ายเพื่อนสิ
กลับไปเสร็จแล้วส่งให้คุณพ่อคุณแม่
ถ่ายบล็อกถ่ายบล็อก
Okay.
แล้วขยับมาขยับตามมาให้คุณพ่อคุณแม่โปรยได้
ไอบีด
จะนั่งนี่หรือว่า
รับพรจากคุณพ่อคุณแม่พนมมือขึ้นเลย
เออนะไม่รู้
นั่งนี่ก่อนก็ได้มั้ย
ไอ้รันมาร์กน่ะ
เรียบร้อยส่งผ่าน
รันบุญเกื้อ
ยังไอบุญยัง
โอ้โหรันตั้งแต่มัธยมแล้วนะ
เป็นนักแกะ
กินโจ๊กหน้ามอนะ
ผูกเป็นสี่มุมแล้วส่งให้น้องกิ๊กนะครับเพื่อให้น้องกิ๊กมอบให้คุณแม่แบก สินสอดทองมั่นนี้เข้าสู่เรือน ของน้องกิ๊ก
ไม่อยากเล่นอารมณ์
นะ
very good ซูมไปเยอะ ซูมไปทางซ้าย
สูงไปทางซ้ายเยอะ
Okay.
พร้อมนะครับต่อไป น้องเต๋าดึงออกมาแล้วก็โชว์ตัวแหวนที่ช่างภาพอีกนิดนึง
นี่เจ้าบ่าวอย่างหล่อ ภูมิ
วาง
Okay.
วาง วงนี้แหละเป็นแหวนที่จะมัดใจน้องกิ๊กไว้ตลอดชีวิตน้องเต๋าบอกอย่างนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อย วันนี้ใครยกมือไหว้ตรงนี้จะได้แหวนเพชรงามๆหนึ่งวง น้องกิ๊กเอาเลย ยกมือไหว้เจ้าบ่าวเป็นการแสดงความขอบคุณ แหวนทุบสูงลูกลบมือ
เออ อยู่ไหนละ วัดจอดรถแล้วก็อยู่ตรงตึกตรงกลางเลยด่วนๆสวมแหวนละ
ใครเนี่ย
ไอ้ดำ
ดำเหรอ
เออ
ตัวแล้วอ่ะตัวแล้วมาว่ะ
ไปจอดรถเลย มีอาคารจอดรถอยู่
ภาพกำลังสวยนะครับ
เมื่อไหร่ครับแว่น
เดี๋ยวน้องกิ๊กมัดใจต่อไว้ในวง
แต่งพรุ่งนี้เลยเหรอ
สวยมาก
ภาพสวยดีว่ะ
ได้ครับสวมเลยครับ เหมือนกันนะฮะให้สวมอย่างเงี้ยสวยมากครับ
รู้ทางอยู่
ได้เรือนแหวนนะครับที่สวม
คิดอยู่คิดว่าให้เขาไป ให้เขาอยู่นู้นเดียว แน่นแน่น นิ้วบวม
ทำอะไรมา
นอนน้อย นอนน้อยนอนคนเดียว
เสียงจิ้งหรีดเลย นอนน้อยนอนคนเดียว ตัวนี้เล่นมุกนี้กับเช
แต่เดี๋ยวทั้งสองเนี่ยนะจะลักษณะนั้นเพื่อเป็นสื่อสัญลักษณ์ว่าเป็นของกันและกันและมีคู่ชีวิตแล้วนะครับ ซึ่ง แหวนนี้จะมีความหมายมาก อย่างใดที่ชีวิตการครองรักครองเรือนอาจจะระหองแระไปบ้างตามสภาวะ
มากี่โมงครับ กินโจ๊กหน้ามออยู่เหรอ
อยู่ใกล้ก็ต้องมาช้าหน่อย
ปากเกต เฮ้ยบัสมาว่ะไอ้เกลือเกลือ
ตื่น8 โมงเพื่อ
อนัตไออะ ไอไปไหนอะ เอ้า จริงมั้ยน่ะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ ทำไมอันนี้ไม่ค่อยเล่น Among Us เลยครับ
ไม่มีคนเล่นด้วยครับ ใครไม่เล่นอ่ะมึงไงไอ้เหี้ย นัด4 ทุ่มเด็กเคเล่นเที่ยงคืน
งานแต่งมึงมีอะไรเลี้ยงมั้งเนี่ย
เยอะแยะ
จริงปะ
อะไรอ่ะอยากกินอะไร
อยากกินกะเพราไข่ดาว
ได้ซื้อให้เลย สุกไม่สุก
เอาพฤหัสได้ปะพฤหัสตอน 5 ทุ่ม 59ชินกูไปหาหมอมาเว้ย บอกว่าช่วงนี้เพลียๆครับ หมอแต่บอกว่านอนน้อยไปครับ
นอนน้อยนอนไม่พอ
กูก็เลยเรียกเพื่อนมาอีกประมาณ10 คน
นอนเยอะ
เออก็ยังเพลียอยู่ดี
ไม่ได้นอนเลย นั่งเล่น ไม่ได้นอนด้วยนะยืนคุย ที่มีนั่งไม่นั่งยืนคุย
เดี๋ยว แล้วเก้าอี้มีเยอะมากเลย มาเบียดกู นั่งตัวเดียวกับกู
ทำเลยเบียร์สดเหรอ เป็นโคบลู ครับ ใช่นะเพื่อนยังคุยกัน
ได้อะไรวะ
เพื่อนมันคุยกันไม่หยุดเลยวะ ไม่คุยมาเป็น10 ปี
มึงหลบไปดิ
ชอบบางเลยเจอตัวบางตัวแล้ว
พวกมึงเหมือนกันเหี้ย ขากูดีแต่แม่งไป
ดื่มเป็นเก้าเหรอ
ฮะ เกาดิ
เอ้ย
เหี้ยอะไรปวดเข่าเลยสัตว์
เธอไปไหนอ่ะ
เขาบอกกูตื่น8 โมง
แสดงว่าตอนนี้ขาด4 คนถูกปะ ขาดไอ้เอื้อไอ้บุญ
กะว่าไปเจอเขา
ไอ้โหน่งไอ้เต๋
โต้ง
ไอ้โต้ง
ต้องมา
นับปะ
แต่กูเซนเซอร์กูเซนเซอร์ เชฟโปรกอฟมาว่ะ ลูกมึงชื่อไอ้ยาจริงปะเนี่ย
ใช่
แล้วเวลาเพื่อนเรียกอะเรียกอะไร ไอ้ยะอย่างเงี้ยนะ สวัสดีครับเจมส์ ไม่เจอนานเลยครับเตะบอลอยู่ปะนะครับตอนนี้
จอมสายมุดเหรอ
ไม่ยอมพาแฟน
จอมสายมุดเหรอ
แฟนมาพัทยา
ไปทำอะไรพัทยา
เออ ไปทำอะไรนะ ขึ้นเรือ
ครอบครัว
ขึ้นภัตตาคารอาหารลอยทะเล
ครอบครัวแล้วด้วย
แฟนมึงไม่มีครอบครัว
ดาร์กปะล่ะเต๋ จริงครับ ช่วงนี้มีซิงเกิลอะไรมาใหม่บ้างไหมครับ
ไม่มี มีงานเล่นกันเสาร์หน้า
ที่ไหนครับ
ท่าเรือเป๊ปซี่ตรงสะพานสาทรเจอกันได้ สนุกแน่นอน
นี่
ฮะ
เพื่อนคุ้นๆเหมือนเป็นก๊อฟใครมา
ให้จอมขึ้นไปร้องนะแบบเพลงหนึ่ง
Okay.
ร้องเพลงเหรอ
ร้องง่ายวิ่ง100 รอบไม่โดน
แล้วเจอกันแน่นอน
เจอที่ไหนครับเนี่ย
เจอที่ไม่โดนครับไปแก้บน
วิ่งทุกวันเนี่ย
เข่าพังแน่นอน แล้วเจอกัน
เมาเมาดูคนเมา ตัวแล ไอ้บุญนะ ไอ้บุญไอ้บุญอยู่ไหน องค์พระเหรอ
ไม่รู้
เกอบอกใกล้แล้ว เป็นไงครับ ตื่นเต้นไหมครับ
มากเลยครับ
นี่เรารอแล้วครับเนี่ย รอแล้วครับเนี่ยตอนนี้
ยังไม่รู้เลย เขาบอกให้มายืนรอยืนก็ยืนรอจริง
ทำไมไม่นั่งอะครับ
สะดวกยืน
ตากล้องเคยเลย
ฮะ
อยู่ดีๆเคยพูด
ตากล้องเคยพูดได้ว่าถึงอะไรเนี่ย
เคยโดนช้อนแกงแล้ว เนี่ยเข้าเนี้ย นอนโรงพยาบาลอ่ะ แต่ว่าโอ้สวัสดีครับผมแป๊บ
ดูบ่อย
ดู YouTube อ่ะ
ดูอะไรวะ ดูอะไรวะ
พรครับ
พรครับปิดไปแล้ว
พรห้าไงพรห้า
เข้าได้แล้ว นี่คนนี้พรีเมียมพรีเมียมอ่ะ
จริง
พรีเมียมพรีเมียม
เดือนต้องมี1,000 กว่า
ไปดู
ทำอะไรอ่ะ
จ่ายค่าพรีเมียมไหม
อันนี้คือสั่งเนี่ย
ถึงคิวกูแล้วเนี่ย
ไปกับแย้ฮะ
อ๋อต้องไปเป็นคู่ใช่ป่ะ
ได้มึงกูนะ อยากได้ยินเพียงเสียงของเธอ บอกรักเธอต้องฉัน
อย่างอื่นไม่เคยทำ
ที่จริงเมื่อกี้เราน่าจะจับมันมาดูกัน
ชี้เข้าไปยังวะ
ไปแล้วครับ
ได้เราผูกข้อไม้ข้อมือแสดงความยินดีแล้วก็อวยพรอวยใจให้กับเพื่อนกันนะครับ ก็ขอเชิญค่อยๆทยอยมาขอเร่งรัดเวลานิดหนึ่งนะครับ
อันนี้สายรีบครับ3คนเลยรีบ
จะต้องจัดปรับเปลี่ยนสถานที่เพื่อรอต้อนรับพระสงฆ์เข้าสู่พิธีสงฆ์ต่อไปในเวลา 10:25 น.นะครับ ขอเร่งรัดจัดภาพ
เล่นอะไรครับเนี่ย
นี่มึงชื่อมันเนี่ย
โอ้ยทำอะไร
สกอร์ฟิล
ถึงกี่โมงครับ
8:30
มาถึงกี่โมง งานเริ่มกี่โมงครับ
ตรงเวลา
งานเริ่มกี่โมง
11:30ครับ
งานเริ่ม
กินข้าว
อันนั้นมันงานเลิก 11:30เดี๋ยวไม่รู้ว่ามา มึงเอาหน้ามึงเข้าไปด้วยไหมเซลฟี่ ยูเกอร์บอกอยู่ครับ ข้างหลังกูคือเข็มด้วย ไอ้บุญมาแล้ว นี่ไงไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้มมา
อย่างน้อยคุ้มครองทรัพย์สมบัติเธอไม่ให้วิบัติ อันนี้ สมบัติเธอที่เข้ามาพ่อแม่พี่น้องมาร่วม รับไหว้แล้วก็ให้สิ่งแทน ไม่ไหว แล้วก็ บัญชีที่สามคือบัญชี
ซูมซูม
บัญชีของเราที่มีไว้
มึงขำอะไรกันวะ
เอาจาก25%
นี่ต่อแถวทำอะไรครับเนี่ย
ใส่สบงและทรงพลัง
หมายถึงอะไร
หมายถึงหลวงพ่อ
โชคกินอะไรครับ กะเพราแกงจืด
ก็ไข่ดาวครับ ไอโชคบอกว่าจะกำลังจะไปหาพระ ฮัลโหล
พระอะไรไข่ดำ ปะโล นี่เราต่อแถวทำอะไรครับเนี่ย
แดกข้าว
แดก
เนี่ยต่อแถวทำอะไรครับเนี่ย
ข้าวเลยครับรอเหี้ยอะไร
แดกข้าว แดกข้าวใครอยู่บ้านเลย
กู
ก็ให้คนที่
กูตัด
อยู่ในตู้อะแล้ว ที่เนาะที่อยู่ๆเขาก็ โผล่มาข้างบนตู้
ตู้อะไรวะ
ตู้ดิเลก ชอบไอ้ที่เข้าเส้นแล้ว
โคตรหล่อ
โซเชียล
เดี๋ยวมึงจะ
เกื้อทำไมมันต้องตื่น8 โมงด้วยวะ
บ้านขี่เลย
เดี๋ยวต้องไปประชุมต่อตอนบ่ายครับ
โอเค
ต้องสดชื่นหน่อยไงเดี๋ยวประชุมไม่รู้เรื่อง
ต้องตื่นกี่โมงนะ
8 โมง
แล้วนอนกี่โมงนอน7:30ได้ป่ะแล้วตื่น8 โมง
เที่ยงคืน
อะไรบอกนอน7:30แล้วตื่น8 โมงได้ป่ะ
ไม่ได้
ก็มึงไม่ได้บอกว่าต้องนอนกี่โมงบอกว่าตื่นต้องตื่น8 โมงไง
เออแล้วนอนกี่โมงก็ได้ดิ
เออ
ก็ได้ต้องตื่น8 โมง
เรียกเชฟนะ
เชฟครับ เชฟครับ อันนี้เรากินเมนูอะไรกันครับ
ไม่ถอดรองเท้าครับ
ทำไมนายไม่ถอดรองเท้าครับ
อุ้ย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  ไอ้เคสองคนนี้ยืนด้วยกันว่ะ พกจอมพกจอม
ทำไมครับทำไมครับคุณ
เขาถ่ายรูปให้ดู ว่ามีอะไรบ้าง
กินทั้งงานนิดหนึ่งที่แม็กดอปแล้วเนี่ย
เต่ากินข้าวกับแตงโมได้ปะ
ไปพักผ่อนกันเถอะ
ต้องพูดหมายถึงผลไม้ หมายถึงผลไม้ สบายดีไหมเพื่อนหุ่นเสียนะ
ดูหุ่นดิ เหลือส่งเลย
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งไปเรื่อยแบบเหมือนออกชิบหาย ไม่เป็นไร น้าเก็บเมียงให้
สาวขึ้นลม
นาก้ามากินกี่แคลวะวันนี้
ไม่ต้องยุ่ง
มีวันหนึ่งกูมีนัดกับหมอไว้บุญ แล้วกูไปหาหมอใช่ป่ะ
แล้วแต่
แล้วเสร็จแล้วพอถึงคิวกูอะ
นี่มึงยังไม่จบอีก
ใช่หมอบอกให้ทำอะไรบ้างนะ
ก็ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำแล้วเริ่มเล่นกีฬาอะไรเงี้ย กลับไปเตะบอลไป
ได้ข่าวว่าป่วยเป็นอะไรบ้าง
โอ้ยท่องไม่ได้อะไรนะอะไร
ปวดหัวตัวร้อนกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยทานอาหาร
เจอกัน
เมื่อไหร่เดี๋ยวก่อนโซจะมีท่อนแรปครับ ทำไมจะไปแรปให้ใช่ไหม
เอามาไปแล้วป่ะ
ไปมันดู
ว่า
คิดว่า
เดี๋ยวก่อน
มาแรป มึงจำเพลงที่มันทำได้ เฮ้ยอันนั้นไม่ติดเลยนะได้เลยนะ
ที่เดิมที่เดิม
เออ ไอโมใช่ไหม
โมชนกอะนะ
กับแตงโมเลย
ได้ว่ะ
ไม่งั้นเข่ามันจะ
มีคนไข้ที่โรงพยาบาลกูเว้ยเอาคลิปที่กูออกกำลังกายไปให้เขาดูอะแล้วเขาก็ทำเว้ยสรุปว่าเป็นเพิ่มอีกข้างแหละ
อันนี้เจ้าบ่าว
อ๋อชี้ถูกด้วยมันชี้ถูกเว้ยมันชี้ถูกชี้อย่างงี้พอดีเลย
อันนี้ก็เจ้า
เจ้าบ่าวเจ้าอะไร
อันนี้พีเจ้าบ่าว
เจ๊อยากกินแล้ว
คนนี้ก็เจ้าคนนี้ก็เจ้า
เจ้าอะไรครับ
เจ้าชู้
เฮ้ย ชี้ผิดชี้ผิด
ไม่ตั้งใจ
ถ่ายรูป นี่ตากล้อง
เพื่อนไม่เลิกคบไง
ต้องอุ้มด้วย ต้องอุ้มแล้วแหละ วิวหนึ่งกูไปหาหมอไว้ชิน
ครับ
หมอบอกว่าให้กินยาหลังข้าวเย็น กูเลยบอกว่าหมอครับผมไม่ชอบกินข้าวเย็นผมชอบกินข้าวร้อนได้ป่ะครับ
ได้ครับเข้าไมโครเวฟเลยอุ่นไหมคะ
จบหรอมึงจบหรอ
เที่ยวรอบหน้าไว้ว่ากันถ้ามึงเที่ยวแบบที่มันไม่
ไม่ไกลใช่ไหม
ยินดีด้วยครัช
ได้เดี๋ยวหาทริปที่แบบว่า
แม่งแต่ละทริปนั่งเรือไปเกาะบ้างนั่งรถ4 ชั่วโมงบ้างกูจะผ่านลูกไป
บายเพื่อน ยินดีด้วยครับ
มากขอบคุณมาก เจอกันทุกคน
ไปกินอะไรต่อครับ
เบอร์เกอร์
กินอะไรต่อจอม
เบอร์เกอร์
แล้วก็ไปวิ่งด้วยฮะวันนี้เอากี่รอบ
ไฟ
Okay.
วิ่งนี่แหละเบอร์เกอร์นี่แหละ
นี่เป็นบอยแบนด์เลยนะครับ นี่วงอะไรนะครับ เพื่อนกูเยอะนะ
มึงยังจะยืนคุยกันอีกเหรอมึงยังคุยในงานไม่เสร็จเหรอ
ไอ้นี่คือมึงคุยนู่นขยับมาหน่อยนึงคุย
ไม่ได้ไปหรอ
ยังอีกนะ ยังอีกนะ เจอกันที่ไหนครับ
เจอกันที่ ท่าเรือเสริมสุขเสาร์หน้า
อ๋อ
ในแบนโตเล่นวงแรกเลย
อ๋อ
บัตร100 บาทงานกู๊ดฮูด
อันนี้ก็โฆษณา
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby. And if you arrive, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.